การันตีเลยครับว่าผมไม่ได้ปรับอะไรอย่างเลยนะครับพื้นฐานที่เนี่ยเค้กผมคิดว่าลงตัวมากๆนะฮะด้วยตัวที่ว่าเราศึกษามาพอมาบ้างแล้วสวัสดีครับผมก็วันนี้เข้ามาเรียนวันที่7แล้วนะครับเพราะว่าผมเรียนคอร์สใหญ่เลยนะครับก็คือตั้งแต่เรื่องของเค้กชีสเค้กเบเกอรี่แล้วก็ในส่วนของอันนี้นะเบเกอรี่นะฮะขนมปังเนี่ยครับผมตอนนี้ก็เรียนแทบจะครบทุกตัวเลยนะครับ
เปิดร้านได้แล้วคือ
ตอนนี้เปิดร้านครับเพราะว่าเค้กทุกอย่างตีเรียนไปก็อยู่หน้าร้านได้เลยสามารถไปจิ้มได้เลยครับผมเพราะว่าตีนี่ครบสอนครบหมดเลยเพราะว่าเขาได้พื้นฐานมาเรียบร้อยแล้วตีเหลือเขาก็สามารถไปประยุกต์ได้เลยบางคนที่คิดว่ามาเฮียนแล้วเอ๊ะเขาจะอยากจะได้กับเค้กของเขาต่อไปอยากได้ปุ่นอยากได้เพ่แค่เฮียนพื้นฐานที่ผมเฮียนนะครับผมคอร์สใหญ่เนี่ยครับผมก็คือไปประยุกต์ได้หมดทุกอย่างเลยเค้กทุกตัวที่ร้านผมแค่เรียนเบสหลักๆไปก็อยู่หน้าร้านได้หมดแล้วครับตอนนี้ที่จะมาเฮียนนะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยแนะนำเลยนะครับอยากจะ คือเข้ามาคุยก่อนนะครับว่าเขาจะเฮียนคอร์สอะไรอย่างนะครับเพราะว่ามีคอร์สหลายๆคอร์สเลยอันนี้ผมก็จะเฮียนคอร์สหลักๆที่สามารถตีใจร้านกาแฟได้เลยเพราะว่าแต่ละร้านแต่ละคนที่จะเฮียนไปอะครับบ่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าอยากให้เข้ามาก่อนเรามาปรึกษากันก่อนแล้วก็ เลือกเรียนนะครับว่าอยากลงคอร์สอะไรอย่างครับ
ค่ะ ฝากร้านหน่อยฝากร้านตีเชียงรายหน่อยร้านกาแฟ
อ๋อร้านกาแฟนะครับก็ 38Y Coffee นะครับประตู2ราชภัฏเจียงไฮ้ก็แวะเข้ามากันได้นะครับก็จะมาจิ้มเค้กสูตรทุกสูตรนะครับก็จะเป็นสูตรของตีนี่เลยนะครับผมการันตีเลยครับว่าผมไม่ได้ปรับอะไรอย่างเลยนะครับเพราะว่าเบสของพื้นฐานตีเนี่ยเค้กผมคิดว่าลงตัวมากๆนะฮะด้วยตัวที่ว่าเราศึกษามาพอมาบ้างแล้วแล้วพอมาเจอกับสูตรนี้ผมบอกได้เลยว่าบ่มีอย่างเปลี่ยนเลยครับดีเลยหมายถึงว่าสูตรมันต้องเปลี่ยนอย่างแล้วนะครับผมลองมากันได้เลยครับ
โอเคค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่า กาแฟที่ร้านท่านอร่อยมากๆเข้มข้น
ขอบคุณครับกาแฟแวะมาแอลกันได้นะครับผมเพื่อใครอยู่ทางนู่นอยากจะลองชิมเค้กใครที่อยากจะมาเฮียนนะครับอยู่บ้านดูอยู่แถวราชภัฏนะครับหรือว่าอยู่เจียงไฮ้อยากว่า
อร่อยมาก
สูตรเค้กของโรงเรียนนี่นะครับจะเป็นจะได้ก็ลองไปชิมเค้กร้านผมก่อนก็ได้ครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs>